สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปประมาณว่าเป็นแนวแบบ street street แต่ว่าเราแบบ street แบบหมอลำหมอลำเนาะ เพราะว่าวันนี้เราใส่เสื้อ ถ้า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 พูดภาษาแบบภาษาแบบถ่ายรูปนะ คือถ่ายรูปขายเสื้อ แต่เสื้อนี่ขายดีอยู่แล้ว เข้าใจไหม เหมือนเรามาขายของอ่ะเอาต้องให้น้องโยช่วยถ่ายคลิปให้พี่หน่อยนะสักแปดนาทีนะ
ได้เลยครับ
เอาแบบ เอาแบบ
ต้องต้องพากอยู่บ่ครับ
ไม่ต้องพากก็ได้ถ่ายไปเลยเออถ่ายไปเลยเดี๋ยวพี่พูดเอง
ถ่ายยาวๆเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่ไป
เดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่เอาสดๆเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่จะเห็นอยากเห็นป้ายอ่ะยืนประมาณนี้แหละ
พูดเอง โอเค
ระวังตกนะโอเค action ไปเลยนะ ซูมหน่อยก็ได้นะจ๊ะ เอ้ยดูภาพดูภาพสวยป่ะ
โอเค
สวยป่ะ
สวยครับ
สวยมากเดี๋ยวอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
นี่นะครับ น้อง
action ไปเลยจ้าหนึ่งสองสามนั่นแหละสวยไปเลยนะ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคหนึ่งสองสาม แป๊บนึง
ข้างหลังมีชื่อบ่ค่ะ
แป๊บนึง
ข้างหลังมีชื่อบ่ค่ะ
มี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  ต้องเอียงไปนิดนึงอ่ะ one two โอเคหนึ่งสองสาม จับผมไว้หน่อยดิจับผมไว้หน่อยจับผมไว้หน่อย
เดี๋ยวเจ้าผมให้
จับไปเลย
จับตรงไหนจ้ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
จับมันสิบ่จ้ะ
โอเคอ่ะเอียง
โอเคได้อยู่
เอียง
อ่า
เอียงเอียงนิดนึง
ได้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 แหละ
โอเคแล้วมองกล้องนะหันมา
โอเค โอเค หันมานิดนึงอีกนิดนึง
โอเค
แป๊บนึงนะแป๊บนึง พ่อแป๊บนึง หนึ่งสองสามหนึ่ง
เออ
เออนั่นแหละ
เออเออเออ
หันเอ็นข้างนิดนึงโอเคพอละแล้วก็หันหน้าปกติเลย ผม โอเค action เลยนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะ โอเคสวยงาม เดี๋ยวยังไม่เสร็จก็ไอไอตรงนี้ก็คือเป็นแนว street เราจะเห็นแบบมุมมองใหม่ๆในการถ่ายรูปก็คือเขาถ่ายเยอะแหละแต่เคยเห็นถ่ายหมอลำป่ะเวทีหมอลำเห็นเห็นถ่ายแบบว่าใช้วิวเวทีหมอลำในการถ่ายอ่ะ
อืม เคยเคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่ครับ
เคยเห็นที่ไหน
หมายถึงว่าขายเสื้อนี่เหรอ
เออถ่ายแบบแบบแนวแบบเนี้ยรูป street แบบเวทีหมอลำอ่ะ
หมายถึงว่าเคยเห็น
เออ
หมายถึงว่าเห็นพี่ออสถ่าย
เคยเห็นที่อื่นไหม
ขายแบบไหน
แนว street อ่ะอุ้ย
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นยังไม่เคย <laughs> เคยเห็นแต่แนวสตรีทฟู้ดไทยกับพวกร้านขายของสิเลย
street ใช่ street หมายความว่าแบบ แนวแนว street หมายความว่าถ่ายแบบตามเส้นทางแบบ art art
อ๋อกับวงหมอลำยังไม่เคยมีครับยังไม่เคยมี
ใช่ใช่ใช่เนี่ย นั่นแหละ โอเคนั่นแหละถูกต้อง
อ่าได้
อ่านั่นแหละสวยสวยสวย
อันนี้
Action ไปเลย ครับ
นี่นะครับเบื้องหลัง
โอ้ยสวยสวย
เนี่ย
action นั่นแหละหนึ่ง
ก็จะได้รูปนะครับ
สองสามนั่นแหละหนึ่งสองสาม ผมก็มา เออ เอา โอเค เราหันมาตรงๆเลยหันตรงๆเอาละ เอาละ เอาขาเอาขาข้างหนึ่งพาดเหยียบเท้าเหยียบเออ อ่าสวย โอเคอ่ะแล้ว ชุดสุดท้ายไปบันไดตรงข้างหน้านี่เลย
ผมว่าให้น้องนั่งแล้วก็พี่อยู่ข้างบนแล้วถ่ายมิว feel ข้างหลังไหมมุมเดิม
อ่าได้ ประมาณไหน
ประมาณนั่งเหมือนเดิมละ
อ่านั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิม
แต่ว่าพี่ต้องขึ้นมาข้างบนแล้วก็ถ่าย
อ่านั่งเหมือนเดิม
ให้มันเห็นข้างหลังสาวน้อยนูหันหน้าไปทางนู้นละ ได้ไหม
จะถ่ายไหนนี่เหรอ
ใช่มันแสงสวยไหมล่ะพี่ว่าหนูหนูหันไปทางทางเดิมมันแหละถูกแล้ว
เอาลองดิ โอเคได้ได้ได้
นี่นะครับ
มองกล้องดิ เอาหนึ่งนะมันติดเงาพี่ไง
เออนี่แสงดีมาก โอ้นึกว่าได้นั่งแบบ โอ้
โอเค เอาชั้นนั้นเลย พี่ขอตรงนี้ ยิงยาว โอเคยืนแล้วยืนเลยยืนยืนตรงนู้น เนี่ยขึ้นไปชั้นนึงขึ้นไปชั้นนึง เออจับเลยจับราวก็ได้
ตกมาครับ
วาง จับเลยจับราวเลย หนึ่ง สอง โอเคพอละ หนึ่ง โอเคสอง หนึ่งสอง โอเคนั่งตรงนี้เลยยาวเลย เป็นไงบ้างครับอยู่
ได้
ให้อยู่ดูรูปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปนะรูปนะครับ
โอ้ สวยสวยสวย
คือไม่มันมีมันมีมุมที่สวยเยอะแต่ว่า มันมีมุมที่สวยเยอะแต่ว่าเราจะค่อยค่อยๆปล่อยมันจะปล่อยทีเดียวเราจะหมดมุก
แล้วแล้วผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าอยู่แล้วแสงแบบนี้ก็ดีนะ
เออแสงมันเป๊ะ หนึ่งนะ action ไปเลยหนึ่งสองสาม
เออ สวยมาก Eye contact ดีมาก
เออ แล้วก็ไม่ทักพี่ว่าพี่ออสเอากล้องมาทำอะไรวะทำไมไม่ถามพี่ออสเอากล้องมาทำอะไรถามดิ
พี่เอากล้องมาทำอะไรครับ
อ๋อมาเป็น prop ให้น้องถ่ายรูปครับ
อ๋อ ทำการบ้านดีมาก
เอาสุดท้ายละ อ่ะเอาใส่เอาแขวนเลยแขวนคอ ยืนตรงนี้ ระวังตกนะยืนนี่ ยืนนี่ ยืนเลย ตั้งถ่ายรูปโอเคยืนนี่ ยืนเลยไม่ตกไม่ตก มองกล้องนะ อันนี้เป็นรูปแนวย้อนแสง
เดี๋ยวแสง
เนี่ยตรงนี้ยืนนี่ ข้างบนเลยข้างบนอ่ะถูกละ โอเค action เลยหนึ่งสองมองกล้อง
เนี่ย พี่ พี่ออส
น้องตรง
ถ้าอยากย้อนแสงจริง ๆ ต้องมุมนี้
ว่าทำไม ถือประมาณอ่ะ
นี่ ให้แสงมันส่องตรงนี้นี่นี่น้องมายืนตรงนี้
อันนี้นี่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 
นี่แล้วแสงส่องมาแล้วแบบมันจะได้รูปที่แบบ
เออเออเออ ว้าว
ต้องย้อน
เหมือนเหมือนการถ่ายรูปอ่ะ
สวัสดีครับ
มองกล้องมองกล้อง ขึ้นตรงพยายามยึดตรง โอเค action เลยหนึ่งสอง
ก็จะดูน้องถ่าย
ข้างเดียวใส่ตาข้างเดียว
ก่อน แนว street หมอลำนะครับเพื่อที่จะ
เอาถือกล้องปกติ
ไปขายเสื้อโดยพี่ออสของเรานี่เองนะครับ
ถือปกติ อ่ะยืนข้างบนนี้
เนี่ยพี่ออส
ท้าย
ผมว่าขึ้นไปยืนตรงนั้นแล้ว
ใช่ ยืนนี่ ยืนเลยตรงนั้นแหละ มองกล้อง
สวยมากนะครับ
มองกล้องไม่ต้องสนใจกล้องมองกล้องนั้นมองกล้องนู้นโอเคยิ้มไป
นี่พี่ๆทีมงานนะครับ
action ไปเลย
แม่น้องปอมแปม
โอเค ยืนหันหน้ามาเลย มันสวยอะมุมนี้ โอเคเล่นไปเลย มองกล้อง โอเคเรียบร้อย ก็เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยผมจะบอกว่ามุมนี้ดีมากพี่
ไหน
หนูอยู่มุมนั้นแหละถูกแล้ว
ดีไหม
หนูลองขึ้นไปยืนที่เดิม นั่งเมื่อกี้หนูนั่งตรงไหนอะ นี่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 
นั่งตรงไหนเมื่อกี้นั่งตรงไหน
เออลองนั่งแล้วพี่ดูนะ
นั่ง
เห็นนะเออแล้วพี่อยู่มุมนั้นมา เดี๋ยวหนูก็แอปถ่ายมาทางนี้ ได้ไหม
ได้ได้ได้ สวยสวย มองกล้อง โอเคสวยพอแล้ว
โอเคเก้านาทีสิบนาทีแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวฝากไปติดตามที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เพจสาวดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรูปเล็กน้อยท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ฝาก สวยๆครับผม
เดี๋ยวเป็นไงบ้างคะ ถ่ายง่ายไหมถ่ายง่ายเกินไปไหม
ชอบถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องดูแป๊บหนึ่ง ให้ดูแป๊บเดียวนะ
ว้าย มันคือสวยนะคะ
นี่ พี่ออดดูมุมเนี่ย
เออสวย
ฮะ
เออนางแบบเลย
นะ มุมนี้ดี
เออ เดี๋ยวค่อยๆปล่อยมุกโอเคคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ